ทุกคนครับก็ มาเห็นหน้านี้แล้วนะครับก็เตรียมตัวรับทรัพย์กันได้เลยทุกคนครับ เดี๋ยวเราไป มอบรางวัลนะครับเมื่อวานผมทำกิจกรรมไป1เกมนะครับคือเกมลัคกี้ในโกะนะใครที่ไม่ได้คอมเมนต์ก็เสียใจด้วยแล้วกันนะครับ <laughs> ก็ เอาลิงก์มาใส่ นะครับแล้วเราก็กดไป คอมเมนต์มันไม่ได้เยอะนะครับเพราะว่าเริ่มกลับมาแจกใหม่เพื่อนๆครับผมเกิดอุบัติเหตุนิดหน่อย <laughs> เดี๋ยวกดตรงนี้นะครับก็จะมีรายชื่อของผู้ที่ โชคดีนะได้รับรางวัลขึ้นมา แต้ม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 ไปครับ เฮ้ย เสียปูลาย8นิ้ว ทักมานะครับเดี๋ยวจะ มอบรางวัลให้นะครับ บานเบ็ด200เลยครับโอ้โหเบ็ด100กูก็จะแย่ <laughs> แม่ให้บานเบ็ด200โอเคครับเดี๋ยวจะพยายามให้แล้วกันเนาะ <laughs> นะครับก็อย่าลืมนะครับใครที่อยากร่วมกิจกรรมดีๆแบบนี้กับช่องของผู้พันก๊อบ Official V2 นะครับก็คอมเมนต์กันมาเยอะๆติดตามนะครับ แล้วก็คอมเมนต์ทุกๆคลิปนะครับจะพยายามมาแจกให้ได้บ่อยๆเพื่อนๆครับก็มี FC หลายๆคนทวงมาเหมือนกันนะว่าทำไมยังไม่แจก ครับวันนี้ก็กลับมาแจกเหมือนเดิมแล้วทุกคนครับเดี๋ยวไปเล่นเกมกันดีกว่านะครับตอนนี้ยังไม่ถึงเวลาของ Lucky Time นะเดี๋ยวผมขอ ไปที่เกมอาแปะสักหน่อยนะครับเพื่อนๆ สวัสดีครับทุกคนครับ ก็เมื่อกี้แจกไปนะครับ พี่ปูเสียปูเสียปูนะมารับรางวัลด้วย นะครับก็ ยินดีด้วยแล้วกันนะครับ มาเจอกับผมเหมือนเดิมเพื่อนๆครับผู้พันกับ Official นะเดี๋ยวไปดูในกลุ่ม ตอนนี้ยังไม่ถึงเวลานะครับแต่อยากโชว์อยากโชว์ทุกคนครับอยากโชว์ นี่ก็จะประมาณนี้ รอประมาณครึ่งชั่วโมงอะกว่า Lucky Time จะมา เราเล่นก่อน นี่ครับ ก็สมาชิกเยอะมากมายนะครับ ใครแตกไม่แตกใครได้ไม่ได้ก็จะมาคุยกันในกลุ่มนะครับสมาชิกตอนนี้ก็ประมาณ 8,700 คนนะครับ ใครที่อยากเข้ากลุ่มก็ไปดูคอมเมนต์แรกแล้วก็ไม่แนะนำให้ผู้ที่มีภาระทางการเงินเล่นตามนะครับรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เรามีแผนอะไรไหม <laughs> เดี๋ยวขออนุญาตซื้อฟรีสปินก่อนนะครับถ้าเกิดไม่ไหวจริงๆก็ใกล้จะหมดก็ค่อยไปปั่นเอาแล้วกัน เฮ้ยแต่เป็นคนอื่นเขาจะปั่นก่อนนะ แต่เราฉีกแนวหน่อยฉีกแนว เมื่อวานก็เพิ่งบอกไปนะว่าเช้าแปะแบบช่วงเช้าอะนะช่วงเช้าแปะจะไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าเกิดว่า เป็นรอบบ่ายหรือไปช่วงแบบเย็นๆหน่อยอันนี้โอเคนะครับ แต่กูก็ยังเล่นอีกนะดูดิ <laughs> ทั้งที่บอกไปแล้วนะครับไม่เป็นไร ขอให้มันได้ อุ้ยเฉียดนิดเดียว อุ้ย ไม่เห็นจะมีอะไรเลย เฮ้ยโอ้โห นึกว่าเข้าฟรี อุ้ย ทำไม scatter มาเยอะจัง แต่มันยังไม่เข้านะครับยังไม่เข้านะมันมา3ตัวตลอดเลย เดี๋ยวมีโอกาสแบบนี้ นี่มันจะหมดซะก่อนหรือเปล่าแค่นั้นเอง <laughs> เฮ้ย โอ้ อีกตัวเดียว โอกาสมาแล้ว หมดโอกาสแล้วครับทุกคนครับ เฮ้ยว่าทำไมหน้าดำๆลืมเปิดไฟแป๊บนึงนะครับทุกคนครับ โอ้ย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 เดี๋ยวนะ รอเลย <laughs> ไปต่อครับไปต่อ เดี๋ยวมันต้องมีทุกคนครับเดี๋ยวมันต้องมีแน่เนี่ย scatter เนี่ยคอยดูนะ เอ้ย เอ้ย เอ้ยเอ้ยกุ๊กกุ๊กเอ้ย อายายังครับ เดี๋ยวมันต้องมีแบบนี้ มันยาวเกินไปแล้วทุกคนครับ เห็นไหมผมบอกแล้วว่ามันต้องมี <laughs> ก็เข้าฟรี bet 50ไปครับ หมุนไหมทุกคน ถ้าหมุนตกดำแน่ อะไม่หมุนเดี๋ยวเขาจะหาว่าเราขี้กากมันเป็นครับ เพราะฉะนั้นเราต้องหมุนให้ตก ครูว่าแล้วเห็นไหม ลุ้นมาตั้งนาน ทุนหายไปประมาณ 400-500 เนี่ยมันยังมาอยู่นะครับเอาดิ เดี๋ยวต้องมีอีกต้องมีอีกอ่ะลุ้นไปลุ้นไป เอมาช่องแรก เอมาช่องแรกสวยมาก ไอ้โอ้โหไม่คำนวณต่อถ้าคำนวณต่อเนี่ยได้ลุ้น scatter อีกนะครับ เอ้ยไปนอน อุ๊ยเฉียดอีกแล้ว <laughs> โดนแล้วแปะ 1,345 บาท 1,345 บาทกาตัวด้วยครับโอ้โห ได้อยู่ได้อยู่ เจอแล้ว เอานอนนี้ครับทุกคนครับ 600โอ้ เอ้ยนอนอีกแล้วทุกคนครับ สงสัยเมื่อคืนแปะไม่ได้นอน สงสัยเมื่อคืนแปะไม่ได้นอนมานอนตอนเช้าบ่อยมาก แต่มันก็ไม่ได้เยอะอะไรนะครับเพราะว่ามันนอนด้านนอกอ่ะมันไม่ได้นอนในฟรีสปินไง คือถ้ามันนอนในฟรีสปินอ่ะผมบอกเลย ไม่กี่ทีก็ถอนเลย สบายสบาย เฮ้ยโอ้โห3ตัวตลอด เดี๋ยวมีอีกเดี๋ยวมีอีกเดี๋ยวมีอีกคอยดู เอ้ย3ตัวอีกแล้วครับ โอ้ นอนอีกแล้ว เหนื่อยกับกดแล้วว่ะทุกคน ออโต้ดีกว่า ไปแล้วเราก็นอนรอนะครับ เอ้านอนอีกแล้วแปะ โอ้เต็มแผง แม่ <laughs> เอ้ยนอนบ่อยมากเลยว่ะด้านนอกอ่ะ แม่งด้านในไม่ค่อยนอนเลยครับเวลาเราเข้าฟรีสปินไป สงสัยไม่เข้าแล้วนะดูเราปั่นอยู่นานแล้วนะครับ เดี๋ยวดูสักพักหนึ่งแล้วกัน กูกินน้ำครับ <laughs> นี่มีคนสงสัยว่าทำไมหายเงียบไป จานมาเลยอาจารย์ โอ้ สวย โอ้ ดูอะไรชู่ดูอะไรชู่ นี่ตรงนี้ ควิน แบบนี้มันต้องควินเอาดิ ไอ้ยาไม่ควินแล้วครับทุกคนครับโอ้โห ชิบหายแล้ว เอาไว้ถึง 5,000 เอาไว้ถึง 5,000 ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้วทุกคนครับ อยู่เลยอยู่เลย มา ตกดำสองรอบแล้วนะ มันต้องควินทุกคนครับมันต้องควินรู้จักคำว่าควินไหม วอเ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 อวอเอเอ ได้อยู่ มา ตอนนี้กำลังจะตกนรกครับ เดี๋ยวพอมันแตกปุ๊บเราก็จะขึ้นสวรรค์ทันทีทุกคนครับ เฮ้ย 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 โอ้ เรียบร้อยแบบนี้ ไม่แตกแน่เลยทุกคนครับ โอ้ยยังไม่คำนวณเลย โอ้ ไม่จ่ายจริงด้วยทุกคนครับ โอ้โหเรียบร้อย เรียบร้อยนี่ไม่ใช่เลยนะคือหมด โอ้โหเหี้ยเข้าฟรี เบ็ด50ไม่หมดแล้ว เอามาก่อนเอาคืนมาก่อน แปะนอนเลย แปะนอนเลย โอ้ว้าวอีกแล้วครับ แปะนอนเลยแปะ เฮ้ยได้เคต่อครับ ลูกทัด ไม่ได้ครับได้ลูกทัดลูกสิบลูกทัดลูกสิบ โอ้ยยิดเคยังได้ลุ้นต่อ ไอ้ยา ลูกทัส เฮ้ยเฮ้ยเอาเบาช่องเล็ก เอาเบาช่องเล็กเอาเบาโอ้ยพ่อมึงมาตกช่องสอง โอ้โหเกือบรวยแล้วกูโอ้กลับมา2,800ครับทุกคนครับ ไอ้ยา โอ้โห เอาดีเลยสามมุน กลับมา5,000อีกแล้วจากเหลือ180 บาท สวย จะกระตุ้นตัว จะกระตุ้นตัวครับ เฮีย ไม่ เฮีย มุนสุดท้าย โอ้ยเฉียดแปะนอนนะเพื่อนๆนะเมื่อกี้ โอ้ย ได้มา 4,500 ครับเบ็ด50เรา ของคุย รู้จักไหมของคุย โอ้โห นี่มันเห็นอะไรไหม มันต้องเอาคืนครับ scatter 5ตัว10หมุน ไม้หมุนครับ เฮ้ยเดี๋ยวดิซื้อผิด เราต้องปรับเป็น100ก่อนใช่ไหม โอ้ไม่เป็นไรครับ แบบนี้ก็ได้ แบบนี้ก็ได้เอาดิ จุกลู โอ้ยอย่าซื้อผิด ขอโทษกะว่าจะไปซื้อเป็น100นะครับทีเดียวผ่าน เคมา เอแตกว่า ได้10ได้10ได้ชาบเต็มแผง 1,360 บาทลูกปลาทอง1,000 ลาบเลยแบบนี้แต่กลับมาอีกแล้วทุกคนครับมันไม่ยอมให้ผมหมดนะดูเด <laughs> เลยครับหมุนครับ สวยๆ ห้าหมุนสวย วายมาดอกนี้ต่ออีก360โอ้ยกะ ไอ้ยะ โอ้ยมาครับ เรียบร้อยเลย โอ้โหได้กับอีก 4,440 <laughs> ไม่ตายง่ายๆ ไม่ตายง่ายๆโอ้โหกลับมา7,000อีกแล้ว มันต้องเอาให้สุดเดี๋ยวเพื่อน มันต้องไปสุดเดี๋ยวเพื่อน มันต้องไปสุดเดี๋ยวเพื่อน หมุนไหม ไม่ต้องหมุนครับ เฮ้ยไปนอนโอ้โหแม่งลูกฉาบนิดเดียว ได้ลูกเจมาเต็มแผง720 K อุ้ยอังเปา K A มา K A อะไรก็ได้ K A ไปก่อน อีก6หมุนครับ ได้อยู่ ได้อยู่ อายาแปะ อายา แปะนอนก็ไม่ยอมทั้งตัวนะนอนแค่หัวอย่างเดียวนะครับ อุ้ยเลย2หมุนแล้วว่ะ ยายแก้การ์ตูน200มันต้องควินมันเป็นวันนี้มันต้องควินบอกเลยเอาดิ <laughs> ยัง <laughs> เคก่อนช่องแรก ไอ้ยา ฟาบลูกจีเต็มไป 2,880 ทุกคนครับ โอ้โห มันต้องวนเวียนอยู่แค่นี้แล้วแหละผมว่านะ มาสองหมุนสุดท้ายครับ ได้เคมาอีก โอ้ สองหมุนสุดท้ายไม่เคยมีคำนวณเลยนะ ได้มากำไร80 บาท ไปต่อนิดนึง มา ซื้อให้โลกจำเขาบอกเลยซื้อให้โลกจำ ถ้าโลกจำต้องหมุนเด้เอา ผ่านด้านบนครับ ไอ้เจ็ดโดตกดำ เรียบร้อยเลย โอ้อุตส่าห์ทำมาตั้ง20 นาทีนะครับ โอ้ ปือล่ะ โอ้ โอ้มึงเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย ดูกันครับกลับมา400แล้ว หมดแล้วนะครับก็ พอแค่นี้ดีกว่าเดี๋ยวรอแป๊บนึงก็ถึง lucky time เลยครับขออนุญาตไปเติมใหม่ก่อนนะครับ เดี๋ยวถึงเวลา lucky time แล้วกันเรา ขออนุญาตไปลุย ในส่วนของเราดีกว่า โอ้พลิกไปพลิกมาสุดท้ายเราแพ้ครับ โดนนับยกสุดท้าย <laughs> โดนนับยกสุดท้าย โอ้ แพ้คะแนนเลยเพื่อนๆครับ เดี๋ยวมันต้องมีเซียนขึ้นเวทีเนาะ พอแพ้ยกสุดท้ายมีเซียนขึ้นเวทีครับเอ้า <laughs> เดี๋ยวขอจะไปเติมเพิ่มก่อนนะครับขอพักก่อนเพื่อนแป๊บนึง นะ เหลือไว้ 1,500 โอ้ เดี๋ยวขออนุญาตไปพักร่างกายแป๊บนึงนะครับไม่เกิน15นาทีเดี๋ยวผมไปต่อนะครับเดี๋ยวดูว่ามีเกมอะไรบ้างใน Lucky Time นะ ก็ ส่วนแค่นี้แล้วกันเพื่อนๆครับโอ้โห25นาทีไม่มีเฮี้ยอะไรเลยครับ ได้เสียวอย่างเดียว ไปละ